ว้าว โอ้ย นี่จ้ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ออกด้วยกัน แม่กับลูกค่ะ โอ้ย มัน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  สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม เหมือนเดิมค่ะ พี่หมอนพาแซบค่ะ พาเข้าป่าอีกแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นกันว่าจะได้อะไรค่ะวันนี้ ไปค่ะ นี่หนึ่งดอก โอ้อันนี้หลุดแล้ว นี่อีกหนึ่งดอก เห็ดไข่ค่ะ แต่ทางเหนือบ้านพี่หมอนเรียกเห็ดลมจ้ะ ว้าว โอ้ย นี่จ้ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ออกด้วยกัน แม่กับลูกค่ะ โอ้ย มัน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  นี่จ้ะทุกคน โอ้ย นี่อีกสอง โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้นจ้ะทุกคน นี่อีกสอง มัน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  มัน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  มัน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  นี่อีกหนึ่งดอกเจ้า อันนี้เป็นไข่อยู่เจ้า นี่ ไข่อยู่เลย เห็ดระโงกจ้า เห็ดไข่ นี่เห็ดไข่เหลือง บานหมดแล้วจ้า นี่อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดไข่เหลือง นี่อีกหนึ่งดอก เหมาะขนาดเจ้า หนึ่งดอกอุ้ยกำลังเหมาะเลยนี่ โอ้ย สวยๆนี่ไข่ ไข่เล็กอยู่เลย นี่อีกหนึ่งดอกเจ้า กำลังเหมาะเลยเจ้าเห็ดโจโหล หรือว่าเห็ดละโงกจ้า ว้าว ไข่เหลือง สองดอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าตกนะจ๊ะอย่าตกนะจ๊ะ อุ้ย แกงจ้ะแกง หน่อไร่ก็เยอะจ้ะทุกคน ทั้งหน่อไร่หน่อบง เยอะแยะเลยค่ะ แต่พี่หมอนไม่เอานะคะ เพราะว่า วันนี้มาหาเห็ดค่ะ ถ้าเอาหน่อไปด้วยนี่โหหนักมากค่ะไม่ไหวเพราะว่าเขา ภูเขาก็สูงชันด้วยจ้ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าพี่หมอนหายใจแรงไปนิดนึง เหนื่อยมาก ขึ้นเขาสูงชันเลย โอ้ย โอ้ยนี่อีกดอกหนึ่งจ้า งามงามเจ้า นี่อีกหนึ่งดอก นี่อีกหนึ่งดอก โอ้ กำลังงาม มะแต่แต่เออเออ โอ้โหเดี๋ยว นี่จ้าทุกคนจ้า สวยมาก หนึ่งดอกเจ้า นี่อีกหนึ่งดอก จ้าทุกคน นี่จ้าทุกคน เห็ดระโงกค่ะ หรือว่าเห็ดโจโลของทางเหนือเจ้า เห็ดระโงกก็พอได้แกงอยู่จ้าทุกคน คลิปนี้ ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีเจ้า